สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถ SUV มานำเสนอ 1 คันจากแบรนด์ Volvo เป็นรถ SUV ที่นั่งได้ถึง 7 ที่นั่งเลยค่ะ และในเรื่องสมรรถนะการขับขี่คันนี้สามารถไปได้ทั้งใกล้และไกลเลย เพราะว่าเขามาด้วยระบบการขับขี่ AWD นั่นเองค่ะ และที่สำคัญประวัติมาดีมากๆด้วย เป็นรถมือเดียวออกห้างกับคันนี้เลย Volvo XC90 D5 AWD ปี 2014 นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบได้ทั้งความประหยัดและความแรง และยังเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 5 สูบ ที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง 215 แรงม้ากันเลยค่ะ และเฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ อยู่ที่ 11-13 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ ในเรื่องการดีไซน์คันนี้ก็หรูหราตามสไตล์เอกลักษณ์ของ Volvo นะคะ เป็นดีไซน์ MinorChange แล้วด้วย ในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไบซีนอน และในส่วนของกระจังด้านหน้าค่ะ ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ตัดคาดกับโลโก้ Volvo มีที่ฉีดล้างไฟหน้ามาให้ด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างค่ะ เป็นล้ออลลอยขนาด 18 ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าที่ครอบด้วยโครเมียมเพิ่มความโดดเด่น และในส่วนของขอบกระจกนะคะ ก็ยังตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นกันค่ะ ด้านข้างลำตัวก็จะมีเส้นสายที่ตัดคาดกับตัวรถนะคะทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและมีมิติมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับบอดี้ทรง SUV ที่นั่งได้ถึง 7 ที่นั่งไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะยังมาพร้อมกับสีขาวเป็นสียอดนิยม และยังเป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมด และที่สำคัญค่ะคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหลังก็ยังคงความหรูหราอลังการแต่ยังคงการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Volvo อย่างไฟท้ายของเขาที่เห็นได้ชัดเลย นั่นก็คือการดีไซน์เขาจะมีความเรียวนะคะลากตั้งแต่ด้านบนโค้งมนลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ ด้านบนก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์สวยๆ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็อยู่ด้านบนสปอยเลอร์เห็นได้โดดเด่นเลย และถัดกันมาตรงนี้นะคะ เป็นคิ้วโครเมียมค่ะ ในส่วนของถัดกันมาอีกด้านล่างก็จะมาพร้อมกับ Parking Sensor ที่มีมาให้ทั้งหมดถึง 4 จุดด้วยกัน ล่างสุดเป็นท่อไอเสียที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ นี่นะคะ การเปิดฝาท้ายของเขาจะเป็นการเปิดแยกระหว่างด้านบน ด้านล่างก็เปิดลงมาได้อีกเพื่อเพิ่มความกว้างขนสัมภาระได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พื้นที่นะคะบอกเลยว่าคันนี้สามารถขนสัมภาระหรือกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายๆเลย และยังเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระ โดยการพับเบาะแถวที่ 2 และเบาะแถวที่ 3 ลงไปได้อีกค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าภายในหรูหราผสมผสานไปด้วยความคลาสสิกนะคะ เบาะของเขามาด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเกรดคุณภาพพรีเมียม แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย ทั้งในส่วนฝั่งคนขับนะคะ สามารถ memory ได้ถึง 3 ระดับด้วยกันเลยค่ะ ถัดกันมานะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าค่ะ และคอนโซลกลางนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้วอลนัทหัวเกียร์ด้วยก็เช่นกันรวมไปถึงพวงมาลัยด้วยค่ะ และในส่วนของคอนโซลกลางก็จะมีในส่วนของการปุ่มปรับแรงลมปุ่มปรับแรงแอร์เป็นแอร์แบบ dual zone แยกซ้ายขวาอิสระด้วย ในเรื่องของเทคโนโลยีคันนี้ออปชันนะคะ ก็จัดเต็มเลยค่ะ ก็จะมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มีมาให้นะคะ อย่าง Blind Spot ค่ะ ถ้าไม่ใช้งานก็ปิดการใช้งานได้เลยนะคะ ในส่วนของเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองค่ะ และถัดกันมานะคะ ในส่วนของตรงนี้ยังสามารถเปิดออกมาวางแก้วน้ำได้อีก 2 ตำแหน่งค่ะ แล้วก็มีช่องเก็บของอุปกรณ์ต่างๆ ด้านหน้าก็มีมาให้อีกเช่นกันค่ะ นี่เลยเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่งนอกจากจะเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วนะคะ รับสายวางสายได้มี cruise control มาให้ด้วยและที่สำคัญรถหรูๆแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด เขาก็จะมีซันรูฟมาให้ด้วยค่ะ เอาไว้เปิดรับสายลมแสงแดดในเวลาเดินทางไกลๆ และยังเพิ่มความหรูหราให้กับห้องผู้โดยสารได้อีกค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ภายในคือกว้างมากค่ะ และเบาะของเขานะคะ ก็นั่งได้สบายถึง 3 ที่นั่งกันเลย เบาะมาด้วยหนังสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ เกรดคุณภาพพรีเมียมมากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ ยังมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยซ้ายขวารับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลย ปรับทิศทางได้ปรับแรงลมได้นะคะ และด้านหลังนะคะ ก็ยังนั่งได้สบาย 3-2 2-3 ตำแหน่งด้วยกันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สภาพคือเนียบมากๆ และได้ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบจากเครื่องมือที่ได้มาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครที่ได้คันนี้ไปคุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอน และราคายังมาในราคาเบาๆ เพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ รีบเข้ามาชมรถก่อนใครได้เลยที่ Open Road ค่ะ เข้ามาทดลองขับกันได้ทุกวันสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย